สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ครับ พบกับ ราคาแพะอัปเดตราคาแพะช่วง สัปดาห์ช่วงกลางกลางเดือนนะครับ วันนี้กับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเดือนต้นเดือนนะครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ทาง YouTube นะครับ ขอบคุณทุกราคาที่แจ้งราคาแพะอัปเดตล่าสุดนะครับ พี่น้องทาง ภาคกลางครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะครับ ทางอีสานล่างสุรินทร์บุรีรัมย์โคราช ครับพี่น้องทางนครสวรรค์นะครับ ราคาแพะนะครับตามที่ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับสำหรับราคาแพะที่ หลายๆท่านบอกว่าราคานะครับไม่ถึงตามที่แจ้ง นะครับ ราคาแพะส่งออกจริงๆอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาท นะครับแต่ว่าราคาแพะที่จับกันอยู่ ต่างจังหวัดหรือว่า จับกันอยู่ในพื้นที่จังหวัดต่างๆนั้นนะครับก็จะมีราคาที่แตกต่างออกไปก็คือ จุดรับแพะจุดจับแพะที่มี จำนวนน้อยนะครับก็จะได้ราคาที่ต่ำ ผมแจ้งนิดหนึ่งนะครับว่า ตามที่ราคา คนจับแพะแจ้งมาว่าเรื่องที่ หลายๆท่านบอกว่าราคาแพะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทบ้างหนึ่งร้อยบาทบ้างนะครับนั่นหมายความว่าจุดจับแพะนั้นจับได้จำนวนน้อยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณห้าตัวสิบตัว ยี่สิบตัวนะครับ เรียนสำหรับ เอฟ ซี ทั่วไทยนะครับสำหรับท่านที่ ชมเรื่องของราคาอัปเดตของเราก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบนั่นหมายความว่าจุดรับแพะที่มี จำนวนจุดรับแพะ การจับแพะที่ได้จำนวนนะครับสามร้อยห้าสิบตัวสามร้อยตัวสามร้อยห้าสิบตัวถึงสี่ร้อยตัวเป็นต้นนะครับ อย่างน้อยก็สองร้อยห้าสิบตัวขึ้นไป นะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีจุดบางจุดนะครับอย่างสารคามสุรินทร์บุรีรัมย์ จุดจับแพะที่มีจำนวนมากนะครับนั่นหมายความว่ามีการรวมตัวกันนั่นเองนะครับก็ราคาแพะก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ส่วนพี่น้องที่สอบถาม แล้วก็แจ้งราคาแพะกันเข้ามาหนึ่งร้อยสิบบาทบ้างหนึ่งร้อยสิบห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบ้าง นะครับนั่นหมายความว่าจุดจับแพะ หรือ จุดรับแพะนั้นอยู่ที่จะอยู่ที่ประมาณห้าตัวสิบตัวหรือยี่สิบตัวนะครับสามสิบตัวไม่เกินนี้นะครับเพราะฉะนั้นราคาแพะที่ผมอัปเดตล่าสุดก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะครับเป็นราคาแพะที่มีการรวมตัวนะครับในการจับแพะแต่ละรอบแต่ละสัปดาห์แต่ละจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับทางอีสานทางภาคกลางทางภาคเหนือ จุดรับแพะก็จะมีความต่างในเรื่องของราคาออกไปด้วยนะครับก็เรียน คุณผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่แจ้งราคาแพะเข้ามานะครับส่วนพี่น้องทางสระแก้ว ชายแดนกัมพูชานะครับแพะส่งออกอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็พี่น้องก็คิดดูนะครับว่าเรื่องของความต่างเรื่องของราคาที่อยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดที่ท่านทราบนั้นมีความต่างจาก แพะที่ส่งออกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทอย่างไรบ้างพี่น้องก็คงจะทราบกันดี นะครับบางท่านผมเชื่อว่าหลายๆท่านนั้น เอฟ ซี ของเราที่ติดตามเราอยู่นะผมเชื่อว่าทราบนะครับแต่ว่า จุดรับแพะที่มีความต่างในเรื่องของราคาและก็จุดในแต่ละจังหวัดที่มีความต่าง ในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับในเรื่องของการที่เราจะไปจับแพะในแต่ละพื้นที่นั้นมี ค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไปนะครับทำให้ราคานั้นมีความแตกต่างกันแน่นอนชัดเจนนะครับส่วน เอฟ ซี ที่ติดตามช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ในรอบ สามสัปดาห์ที่แล้วนะครับช่วง หลังก่อนปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่ที่จะมาถึง ก็เป็นช่วงที่มีการปรับราคามาก่อนหน้านี้นะครับส่วนราคาแพะบอกได้เลยนะครับว่าราคาแพะส่งออกนะครับเกินหนึ่งร้อยหกสิบบาทแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ที่ หลายๆท่านก็คอมเมนต์มาขอบพระคุณมากๆเลยนะครับติชมเราได้เลย ก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับทุก การแสดงความคิดเห็นนะครับเรื่องของราคาและก็เรื่องของ มุมมองเรื่องของการตลาดไม่ว่าจะเป็น มุมมองของ การที่เราที่จะอยู่ร่วมกันอย่างไรให้มั่นคงนะครับในเรื่องของราคาและก็ปัจจัยต้นทุนต่างๆที่เราพยายามที่จะช่วยและก็ช่วยกันเรียนรู้ช่วยกันนะครับบอกกล่าวนะครับหรือว่าแนะนำในสิ่งที่ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวแพะด้วยกันนะครับในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ร่วมกันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเรา น้อมรับแล้วก็เราก็ น้อมรับแล้วก็พร้อมที่จะเป็นสื่อกลางที่ดีสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี เรามาตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ เอฟ ซี หน้าใหม่บ้าง นะครับ เอฟ ซี ที่เพิ่งจะติดตามเราบ้าง เอฟ ซี ที่ ใช้สมุนไพรสมาร์ทโกด แล้วก็บอกต่อๆกันไปหลายๆท่านก็บอกว่า ราคา สมุนไพรสมาร์ทโกดทำไมถูกจังบางท่านบอกเลยเลยนะครับว่าถูกเพราะว่าแพ็กเกจหรือว่าจะเป็นส่วนของการบรรจุ ส่วนของรายละเอียดต่างๆในการที่เราจะ ให้ลูกค้านำไปใช้หรือว่าคุณผู้ชมที่รักเรานะครับ นำสมุนไพรดีๆของเราไปใช้นะครับไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุ้มค่ามากๆกับชุดโปรห้าบวกหนึ่งนะครับราคาพิเศษที่เราแจ้งในเพจแล้วแล้วก็แจ้งในแอดไลน์ด้วย นะครับสายตรงด้วยแล้วก็แจ้งในโดยเฉพาะแจ้งในเพจนะครับสมุนไพรน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม ซึ่งหลายๆท่านบอกว่า ใช้แล้วดีจริงๆนะครับแล้วก็ได้แนะนำเพื่อนๆไปแล้วด้วยว่า ใช้แล้วดีอย่างไรนะครับสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพแพะ เราแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ใช้นะครับก็แนะนำไปหลายๆท่านแล้วก็มีการแบ่งปันกันด้วยนะครับบางท่านสั่งไปชุดใหญ่ก็แบ่งปันเพื่อนๆไปแล้วว่า ให้เพื่อนๆไปทดลองใช้ดูปรากฏว่าเพื่อนๆก็ฝากสั่งซื้อเพิ่มเติมขึ้นมาอีกขอบพระคุณมากๆนะครับที่วางใจสมุนไพรดีๆที่เรา เเราทีมงานของเราอยากให้ท่านได้ใช้กันทุกคนเลยนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกท ดีต่อสุขภาพแพะ ท่านจะนำไปใช้แบบผสมอาหารนะครับ แบบผสมอาหารผสมอาหารก็คือไปผสมหญ้าสับผสมฟางสับก็ดีผสมอา อาหารข้นก็ได้นะครับ สมุนไพรเราใช้แบบผสมฟางก็ได้นะครับก็ แบบที่สองก็คือการใช้แบบผสมน้ำนะครับผสมน้ำให้กินนะครับ วันต่อวันเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันสิ้นเปลืองน้ำหมักเราว่า บางท่านบอกว่าเอาไปใช้กับ การผสมน้ำ นะครับวันที่สองที่สามและแพะก็อาจจะไม่ไม่ชอบกินเหมือนวันแรกที่เราผสมนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้คุณผู้ชม เอฟ ซี ที่เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ ผสมวันต่อวันนะครับผสมเช้า นะครับให้กินถึงเย็นแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับผสมใหม่ก็จะเป็นเรื่องที่ดีและเพราะว่าแพะบางตัวนั้นจะไม่กินน้ำวันที่สองที่สามยังไม่กินเลยนะครับก็จะกินเฉพาะคิดว่ามันสะอาดเท่านั้นจริงๆแล้วมันสะอาดนั่นแหละแต่ว่าบางตัวอาจจะ เห็นตัวอื่นไปกินแล้วก็อาจจะไม่ชอบกินนะครับก็แนะนำแยกตัวก็ได้หรือทำหลายๆจุดที่เป็นจุดให้น้ำแพะก็ได้นะครับก็จะช่วยให้แพะนั้นกินน้ำได้มากขึ้นแล้วก็ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นใช้น้ำหมักผสมอาหาร ใช้น้ำหมักผสมน้ำให้แพะกินได้ตลอดทั้งปี นะครับยาวๆเลยจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับช่วยให้สุขภาพแพะนั้นแข็งแรงป้องกันหวัดอันนี้สำคัญเลยนะครับป้องกันหวัด ป้องกันลดอาการท้องอืดและก็ช่วยเสริมแคลเซียมช่วยให้เขาแข็งแรงแล้วก็ให้กระตุ้นการกินด้วยนะครับเขาจะกินเก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็การกรอกปาก สิบสองซีซี แพะเกิน ยี่สิบ กิโลกรัมเกิน ยี่สิบห้า เกิน สามสิบ กิโลกรัมก็ ให้เกินให้เกิน สิบสองซีซีนะครับถึง ยี่สิบซีซีได้เลยสำหรับการกรอกปากหนึ่งครั้งการกรอกปากใช้วิธีการกรอกปากและอาจจะน้ำหักสมุนไพรเราอาจจะหกบ้างอะไรบ้าง แนะนำให้เอาใส่ขันตักน้ำ นะครับเอาเอาเทใส่ขันตักน้ำ ยี่สิบซีซีเออสิบ สิบสองซีซี สิบสอง สิบห้า ก็แล้วแต่น้ำหนักแพะนะครับก็ให้เขากินสองวันสามวันติดต่อกันก็จะช่วยขับพยาธินะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับสมุนไพรของเราที่เรา แนะนำแล้วก็อยากให้ท่านได้ใช้กันทุกคนนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะวันนี้ขอบคุณมากๆ อี พี นี้เป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องที่เลี้ยงแพะอย่าเพิ่งท้อนะครับก็ยังเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้ท่านเสมอสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะสู้ๆต่อไปนะครับก็สักวันจะต้องเป็นวันของเราแน่นอน นะครับเรื่องของแพะเรื่องของแกะ นะครับสัตว์เลี้ยงโดยทั่วไปก็ใช้สมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับแอดไลน์สายตรงก็ได้นะครับสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรสั่งซื้อได้เลยหรือจะแอดไลน์ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ นะครับเราตอบแอดไลน์แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางไลน์ได้ด้วยนะครับแล้วก็โทรสายตรงบางท่านก็แอดไลน์ไม่ได้ก็โทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรว่าผมต้องการกี่ลิตรยังไงอย่างนี้ก็จัดส่งให้เช่นเดียวกันนะครับ อี พี นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสุขภาพแข็งแรงปีใหม่นี้นะครับ ก็ ร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทั้งครอบครัว ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ